คันสิคอยบุญมาค้ำ คันบ่ทำก็บ่แม่น คอยแต่บุญส่งให้มันสิได้บ่อนใด คือจั่งเรามีอาหารไว้บ่เอากินมาสิอิ่มพี่น้องเอ้ย มีลาภคันบ่เอาเข้าคุ้ยทางท้องบ่ห่อนเต็มตั่วเพิ่นว่า
ครับผมเพิ่นว่ากวางกินบักขามป้อมแต่ว่าไปฆ่าข้อมังพี่น้องมังบ่ขี่สามมือกระต่ายตายพ่อกระต่ายตายแล้วเห็นอมบัดเราเหม็นเอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่กับยายย้วนนะครับบ้านสาวัตถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นสวัสดีครับยายครับ
สวัสดีจ้า
ยายมีจากรายการมื้อนี้มีจากโคมมีจากชุด
มีมีสองโคมจ้า
มีสองโคมเนาะครับเนาะเอา
จ้า
ถามโคมแรกเลยอันนี้แม่ลูกลูกตัวผู้หรือตัวเมีย
ลูกตัวผู้จ้า
ลูกตัวผู้ยายขายไปเท่าไหร่นี่เปิดไปขายเท่าไหร่นี่
ว่าเจ็ดสิบเก้าจ้า
ว่าเจ็ดหมื่นเก้า
จ้า
ครับผมบัดที่นี่ขอเบอร์โทรศัพท์ยายนะครับ
ศูนย์แปดสองห้าสามแปดแปดเก้าสามหนึ่งจ้า
ครับผมอ่ะพี่น้องครับผมบัดที่นี่มาเบิ่งรายละเอียดนะครับของควายชุดนี้เด้อพี่น้องเด้อให้เบิ่งลูกก่อนลูกเห็นบอกว่าเป็นหลานเบิ่มพันล้าน
จ้า
ครับผมหลานเบิ่มพันล้านนี่ตัวผู้นี่อายุได้จักเดือนแล้วนี่
แต่ ได้สี่เดือนกว่าจ้า
อ๋อได้สี่เดือนกว่านี่เป็นหลานเบิ่มพันล้านเด้อพี่น้องเด้อครับผมอ่ะครับผมแข้งขาดีเล็บงามควายหน่อยตัวนี้ก็เลยนะครับผมแต่ว่าขันพี่น้องเอ่อ
จ้า ปาน ปานกล้วยกระทิง
ครับจังเขามาเบิ่งเอาตัวจริงนะครับผมอันนี้คือลูกหลานเบิ่มพันล้านพอเลี้ยงผู้เม่งสนใจแม่มันอยากให้มาเบิ่งแม่เพราะว่าแม่นี่เป็นควายใหญ่แห้งสูงหลายปานใดผู้แม่เอาบัดนี่
สูงร้อยสี่สิบหกจ้า
สูงร้อยสี่สิบหกนะครับเราเป็นควายสายใดยาย
จ้า สายเพชรอุดรจ้า
ควายสายเพชรอุดร
จ้า
ป๊าดขึ้นหนาแห้งเถอะเนาะครับผมแข้งขาพี่น้องครับผมใส่ได้ครับผมอ่าสันจมูกเงาโด่งดีนะครับผมหนายกอกเป็ดดีครับเบิ้งข้อพี่น้องครับข้อกระใหญ่นะให้ไล่เบิ้งทีละสเต็ปเลยพี่น้องครับผม
หาง
ข้อใหญ่
บ่มีตำหนิจักหมอง
นะครับแข้งขาดีสบับสวงเต็มท้ายงามนะครับควายตัวนี้เล็บที่สำคัญคือเล็บเล็บงามขนาดเลยเนาะ
อยู่ในท้องสร้างอุดร
อยู่ในท้องสร้างอุดรทับสร้างอุดรไว้จักเดือนครับยาย
สองเดือนกว่าแล้วจ้ะ
ได้สองเดือนกว่า
จ้ะ
ราคาชุดนี้ยายเปิดไว้เจ็ดหมื่นเก้าพัน
จ้า
โอ้พี่น้องครับเจ็ดหมื่นเก้าพันเด้อพี่น้องเด้อควายตัวใหญ่ๆหนาๆนะครับแข้งขาดีลำคิงดีเดี๋ยวให้เบิ้งด้านท้ายเบิ้งหางพี่น้องครับผมบัดนี้นะครับหางเล่ากัดรับรองว่าพี่น้องว่าเห็นควายหางลามนะครับถือว่าลามแห้งอยู่นะครับใส่ได้เลยหางยาวเลยเข้าสันหลังปลาบูอันนี้ถือว่าได้ตอนนี้เรากำลังสีมีหน้ามีนวลเพราะว่าก้อนหน้านี้บ่ค่อยได้กินยาแม่นว่ายาย
เต็ง ฝนตกแล้ว
<laughs> ตอนนี้ฝนเริ่มมาแล้วครับยายย้วนเราเริ่มหาหญ้าได้แล้วพี่น้องควายตัวนี้ก็ถือว่าเริ่มมีเนื้อมีหนังขึ้นมาแล้วครับผมแต่ก่อนเอาเราเอามาไว้พอเลี้ยงผู้แม่เห็นทีแรกโอ้ยพี่น้องครับผมเป็นควายขาน้ำเลี้ยงแต่ว่าตอนนี้คือเริ่มอุดมสมบูรณ์ขึ้นแล้วเนาะยายเนาะ
จ้า
ครับผมนะครับลำชิงแล้วก็ดีนะถือว่าได้นะนะครับหัวโหนกดีควายตัวนี้ปลายหูหักปลายหูฟอนล่ำนี่คืออัตลักษณ์ของสายเพชรอุดรนะครับ
จ้า
ลักษณะเขาเขาเรียกว่าเขาอุ้มบาทเด้อพี่น้องเด้อครับผมให้พี่น้องเข้าเบิ้งนะครับอ่าควายตัวนี้มีตำหนิบ่ยายนี่
บ่มีตำหนิจักหมองจ้า
ครับผมรับประกันตำหนิเนาะ
จ้ามีแต่งาม
มีแต่งามกับราคา
กับราคา
ราคา ครับผมราคาคือ เจ็ดหมื่นเก้าพัน
จ้า
ราคาสามารถจับต้องได้อยู่พี่น้องครับผมให้พี่น้องโทรมาคุยกันกับยายย้วนเด้อพี่น้องเด้อครับผมหรือจะอยากมาเบิ่งตัวจริงก็โทรมามาคุยกันแล้วเขามาเบิ่งอยู่บ้านสาวัตถีอำเภอเมืองขอนแก่นพี่น้องครับผมถือว่าอ่าเราได้ลูกมาจากตัวเรายายป่ะนี่
ตัวที่สองอยู่ในท้องจ้า
อ๋อตัวที่สองอยู่ในท้อง
จ้า
เอ้าควายก็ยังยังสามารถไปต่อได้อีกไกลตัวในความสูงนี่เนาะครับเพราะว่าเพิ่งได้ลูกตัวที่สองเองเนาะ
จ้า สูงร้อยสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดพุ่นละ
ครับผมลำคิงแล้วดีดีพี่น้องครับความยาวความใหญ่ได้พอเลี้ยงผู้เม่งว่าควายตัวนี้สิใหญ่ไปหนาอยู่นี่ยายเนาะ นะครับ
มาใหม่ๆมันจ่อย
อืมเพราะว่าแต่ก่อนพอเลี้ยงผู้เม่งเคยเห็นพี่น้องครับผมอ่าควายแม่นี่ตอนย้ายแล้วมาใหม่ๆตอนนั้นครับจอยจอยจอยแห้งอีหลีบัดที่นี่ตอนนี้คือฟ้าฝนเริ่มอ่ามีแน่นะครับเราก็เริ่มหาหญ้าหาหยังให้ควายกินนะครับยายเคยเอาหัวอาหารมันกินบ่เนี่ย
ยายแต่เรียกให้ เคยอยู่แต่กี้ เดี๋ยวนี้ก็เลยบ่ให้มันกิน
อืม โอ้เดี๋ยวนี้บ่ให้มันกินแล้ว
<laughs> จ้ะ
ครับผมเอาเป็นว่าฝากพี่น้องไว้เด้อพี่น้องครับผมผู้ใดอ่ามีเงินมีทองอยาก เอาควายไปเลี้ยงนะครับแม่ใหญ่ๆจังสี่ให้โทรมาคุยกับยายย้วนผู้ใดมีเงินมีทองอยากเอาควายไปเลี้ยงนะครับอยากได้แม่ใหญ่ๆไหล่กว้างๆแข้งขาหนาๆนี่ครับผมเออบักพร้าวย่านๆนี่ครับผมเล็บงามๆนี่ครับผมแม่นี่ฝากไว้เลยพี่น้องครับของยายย้วนนี่รับรองว่าบ่ผิดหวังแต่ว่าเรื่องราคาพี่น้องต้องโทรมาต่อรองกันเองเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ายายเราเปิดไว้คือ
อาเต็งลูกอาเต็งอาเต็ง เรียกจอ
เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับซื้อมือนี่ส่งฟรีฮอดไตรางเราเบอร์ที่หมู่เจ้าสามารถติดต่อได้เดี๋ยวพอเลี้ยงผู้เม่งสิคืนให้ไว้ในรายการนะครับให้โทรมาหายายเรานี่แหละครับผมเอาก็ฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปเลยครับผม เอาครับผมมาเบิ่งอีกโคมหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อครับผมป๊าดควายแม่นี่มาหนาแห้งแท้ยายสูงหลายปานใดนี่
สูงร้อยสี่สิบสองจ้ะ
เรามีลูกติดมาบ่ครับเนี่ย
มีตัวเมียจ้ะ
อ๋อลูกตัวเมียตัวหนึ่ง
จ้ะ
ครับผมเดี๋ยวให้เบิ่งควายแม่นี่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อก่อนสิไปเบิ่งลูกเราตัวใหญ่ๆหนาๆนี่เป็นควายสายใดครับยาย
สายอุทัยจ้ะ
สายอุทัยเอาควายตัวนี้มาจากอุทัยติ
จ้ะ จ้ะ
ขันมาจากโคราชสิเบิ่นสายโคราชซะติซั่นน่ะ
<laughs>
<laughs> เป็นควายสายอุทัยว่าซั่นพี่น้องครับผมโอ้หนาแห้งอีหลีครับมีลูกติดมาตัวหนึ่ง
ตัวเมีย
เป็นลูกตัวเมียพร้อมเดี๋ยวพี่น้องครับผมเดี๋ยวสักหน่อยเสียให้ลูกให้เบิ่งลูกบัดที่นี่สถานะอยู่ในท้องท้องหรือบ่ท้องยายนี่
เดี๋ยวลูกไปน้ำมูอยู่ ท้องได้สามรอบแล้วจ้ะ
โอ
ยัง้ม่ได้ตรวจ
ท้องอยู่ในท้องเป็นลูกผู้ใด
ลูกสร้างอุดรจ้ะ
อยู่ในท้องเป็นลูกสร้างอุดร
เจ้
นะครับผมราคา
อยู่ทางนอกก็อยู่ทางนอกก็สร้างอุดร
ครับบัดที่นี่ราคาเดี๋ยวบัดนี้ยายว่าไว้หลายปานใดก่อนนี่
ว่าหกสิบเก้าจ้ะ
หกหมื่นเก้า
จ้าทั้งแม่ทั้งลูกสามหัวใจ
เอาราราคาเป็นตะฟังอยู่ได้ล่ะยายเป็นตะต่อรองอยู่ได้ล่ะเนาะ
จ้ะ
หกหมื่นเก้าพันวัดดีครับ
จ้า
เดี๋ยวพี่น้องครับผมซื้อไปตอนนี้พี่น้องสิได้เป็นชุดสามหัวใจเด้อพี่น้องเด้อครับอยู่ในท้องท้องได้สามรอบนะครับผมแต่ว่าเจ้าบ่ทันได้ตรวจท้องครับผมตามเอกสารได้สามรอบอ่าสรุปเด้อพี่น้องเด้อครับผมควายแม่นี่ความสูงสูงร้อยสี่สิบสองนะยาย
จ้า จ้า
สูงร้อยสี่สิบสองเป็นควายสายอุทัยมีลูกติดมาตัวหนึ่งเป็นลูกตัวเมียนะครับผมเป็นลูกสร้างอุดรลูกเก่าเจริญอยู่ในท้องเป็นลูกสร้างอุดรอันนี้ก็เป็นลูกของแม่เมื่อกี้พี่น้องครับผมย่างไปย่างมาอยู่นี่แหละคือ
หกหมื่นเก้าจ้ะ
หกหมื่นเก้าพันผู้ใดอยากมาชมตัวจริงก็เขามาเบิ่งเอาอยู่บ้านสาวัตถีนะครับผม
ติอติลูกอติอติ
เอา ก็ขอฝากพี่น้องไว้แล้วกันนะครับในความงามของควายแม่นี่ความใหญ่นะครับได้หมดเลยแข้งขานะครับผมผู้ใดอยากเห็นตัวจริงก็ให้โทรเข้ามาหายายย้วนเด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับมื้อนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งขอขอบคุณยายย้วนนะครับผมเอายายขอบคุณครับผม
ทายทาง ทายทางกลไป จ้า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 
ครับเดี๋ยว ครับผมก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยเด้อพี่น้องเด้อครับผมมื้อนี้ยายเราเปิดสองโคมพี่น้องครับความใหญ่แต่ละตัวนี่รับรองว่าอู้พี่น้องผู้ใดเห็นแล้วก็ถือว่าน่าพัฒนาต่อนะครับเอาไปยืนคอกบ่อายคนนะครับผมอันนี้ก็เป็นลูกของแม่เมื่อกี้พี่น้องครับผมย่างไปย่างมาอยู่นี่แหละเอาก็ฝากพี่น้องไว้ผู้ใดมีเงินมีทองเด้อพี่น้องเด้อครับผมเอ่อฝากมาเบิ่งควายงามควายใหญ่ของยายย้วนเราเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม ปุ๋ยคอกอัดเม็ดสูตรผสมเสร็จจุลินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ตราพ่อเลี้ยงภูเม็งเหมาะสำหรับเกษตรกร ผู้ปลูกอ้อยปลูกยางพาราปลูกมันสำปะหลัง หรือพืชทุกชนิดบ่ว่าสิเป็นไม้ดอกไม้ประดับเฮ็ดให้โตไวใบเขียวลำยาวแต่ก็ดีกระสอบละ สองร้อยห้าสิบ บาท ราคานี้ส่งฟรีทั่วประเทศสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่พ่อเลี้ยงภูเม็งเบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง เก้า เก้า สาม สาม เจ็ด